หากการสตาร์ทเครื่องยนต์ทำได้ยาก เนื่องจากแบตเตอรี่ต่ำ ให้สตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยวิธีต่อไปนี้ จอดรถในที่ปลอดภัยก่อนทำการพ่วงสตาร์ท จอดรถให้สนิท เข้าเบรกมือ และจากนั้นเลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งจอด ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเสริมทั้งหมด ไฟหน้า ฮีเตอร์ เครื่องปรับอากาศ และอื่นๆ ให้แน่ใจว่าสวิตช์กุญแจอยู่ที่ตำแหน่ง off คันปลดล็อกฝากระโปรงหน้าติดตั้งอยู่ที่ด้านขวาล่างของแผงหน้าปัด ถ้าดึงคันปลดล็อกฝากระโปรงหน้าขึ้น ฝากระโปรงหน้าจะเปิดเล็กน้อย สอดนิ้วเข้าไประหว่างฝากระโปรงหน้าและกระจังหน้าและยกคันโยกขึ้น ยกฝากระโปรงหน้าขึ้นและสอดเหล็กค้ำฝากระโปรงหน้าให้เข้าที่ช่อง แบตเตอรี่อยู่ในห้องเครื่องยนต์ หุ้มแบตเตอรี่ด้วยผ้าชุบน้ำที่บิดหมาดๆ เพื่อลดอันตรายจากการระเบิด ต่อด้านบวกของสายพ่วงเข้ากับขั้วบวกของรถท่าน จากนั้นต่อด้านบวกของสายพ่วงเข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ของรถที่ช่วยเหลือ ต่อด้านลบของสายพ่วงเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ของรถที่ช่วยเหลือ ต่อด้านลบของสายพ่วงเข้ากับกราวตัวถังในห้องเครื่องยนต์ของรถท่าน สตาร์ทเครื่องยนต์ของรถที่แบตเตอรี่ไฟหมด หลังจากที่เครื่องยนต์สตาร์ทติดอีกครั้ง ให้ปลดสายพ่วงในลำดับย้อนหลังกับการต่อ ปลดด้านลบของสายพ่วง ซึ่งต่ออยู่กับกราวตัวถังของรถท่าน จากนั้นปลดสายพ่วง ซึ่งต่ออยู่กับขั้วลบของแบตเตอรี่ของรถที่ช่วยเหลือ จากนั้นปลดสายพ่วง ซึ่งต่ออยู่กับขั้วบวกของแบตเตอรี่ของรถที่ช่วยเหลือ สุดท้ายให้ปลดสายพ่วง ซึ่งต่ออยู่กับขั้วบวกของรถท่าน